ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีเดือนเมษายน 2568 คนที่เกิดวันพฤหัสบดีมักมีลักษณะนิสัยโดยรวมดังนี้ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปคนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนมีสติปัญญาดีรอบรู้ชอบศึกษาหาความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรมสูงรักความยุติธรรม น่าเชื่อถือเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคนรอบข้าง สุภาพอ่อนโยนพูดจามีหลักการ มีความรับผิดชอบสูง และเป็นผู้นำที่ดี เสริมดวง ควรไหว้พระหรือครูบาอาจารย์เพื่อเสริมปัญญา สีเสริมดวง เหลืองทองส้ม บูชาพระที่เกี่ยวกับปัญญาเช่น พระพุทธชินราช หรือพระพุทธรูปปางสมาธิ การงานคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการเจรจาการติดต่อประสานงาน คุณจะได้รับโอกาสที่มาจากความสามารถหรือผลงานในอดีต หากกำลังมองหางานใหม่ มีโอกาสได้งานที่ตรงใจหรือได้เลื่อนขั้นโดยไม่คาดคิด คำแนะนำ อย่ารีบตัดสินใจเรื่องงานเร็วเกินไปฟังให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใดๆ เหมาะกับงานด้านการศึกษาครูอาจารย์นักวิชาการทนายนักกฎหมายหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความรู้ การเงินเกิดวันพฤหัสบดีนี้ สถานการณ์การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีรายได้จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะจากความสามารถเฉพาะตัวหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดคิดมาก่อนอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องรายจ่ายจุกจิก หรือการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปอาจส่งผลให้กระทบงบส่วนตัวได้ คำแนะนำ เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาว หรือเริ่มต้นลงทุนแบบมีข้อมูลมีวินัยในการใช้เงินแต่บางครั้งใจดีจนใช้เงินช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป รายได้มักมาจากความสามารถส่วนตัว สุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดี โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดพักผ่อน ไม่เพียงพอหรือปวดศีรษะ จากการทำงานหนักควรหาเวลาพักผ่อน หรือออกกำลังกายสม่ำเสมอระวังระบบย่อยอาหารและการทานอาหาร ไม่เป็นเวลา ความรัก รักจริงมั่นคงแต่เลือกคู่ครองนาน เพราะต้องการคนที่เข้าใจและมีแนวคิดคล้ายกัน เมื่อรักแล้วจะดูแลเอาใจใส่ และคอยให้คำปรึกษาเสมอ คนโสด มีโอกาสได้พบคนที่น่าสนใจผ่านงาน หรือการติดต่อทางสังคมความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดี คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงดีแต่ควรสื่อสารกันให้มากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดในเรื่องเล็กน้อย คำแนะนำนะครับหมั่นใส่ใจ และแสดงความรักให้กันมากขึ้น จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ได้ดี